16 ปีหลังจากเหตุการณ์ที่ชนนั้น ได้เป็นประธานาธิบดี จากนั้นไม่นานจักรพรรดิเอเลี่ยนผู้ชั่วร้ายก็บุกมาอย่างโลก และนายได้เสียสละตัวเองกำจัดเหล่าเอเลี่ยนลงได้ หลังจากนั้นเขาสูญเสียพลังของหนอนต่างดาวไปให้กับเดวิดโดยไม่ได้ตั้งใจ และเดวิดที่ได้รับพลังของหนอนต่างดาวไป เขาก็ควบคุมพลังนั้นได้อย่างสมบูรณ์ พร้อมกับแผนการที่จะยึดครองโลกอีกครั้ง แสนดีจึงต้องออกไปฝึกฝนตัวเอง เพื่อจะมารับมือกับเดวิดและปกป้องพ่อและน้องสาวของเขาให้จงได้ ในเมืองชนซิตี้ หญิงสาวคนหนึ่งที่กำลังวิ่งหนีโจรอยู่ เดวิดฮีโร่อันดับหนึ่งของเมือง ก็ได้ยินเสียงขอร้องให้ช่วย เดวิดจึงบินลงมาอย่างเบื้องหน้าของโจรชั่วคนนั้น แต่โจรคนนั้นก็จับหญิงคนนั้นไว้เป็นตัวประกัน หญิงคนนั้นดีใจมากที่ฮีโร่อันดับหนึ่งมาช่วยเธอ หญิงคนนั้นจึงตะโกนขอความช่วยเหลือด้วยความดีใจ โจรคนนั้นเลยบอกให้เดวิดถอยไป ไม่งั้นเขาจะฆ่าหญิงคนนั้นทิ้ง เดวิดจึงหยุดชะงักลง โจรจึงได้ใจ
แกไม่กล้าใช่ไหมล่ะ ต่อเมื่อฉันมีตัวประกัน แกก็ทำอะไรฉันไม่ได้ ไอ้ฮีโร่กระโปก
เดวิดเมื่อได้ยินที่โจรพูดจึงโกรธจนตาเป็นสีแดง เขาควบคุมอารมณ์ของตัวเองเอาไว้ไม่ได้ เพราะหนอนต่างดาวที่เติบโตอยู่ในตัวนั้น พยายามกัดกินเขามาแสนนาน เดวิดยิงเลเซอร์จากดวงตาใส่ตัวประกันทันทีทำให้เลเซอร์ยิงทะลุทั้งตัวประกัน และโจรคนนั้นอย่างรุนแรงทำให้ทั้งสองล้มลง เดวิดได้ทำพลาดลงไปแล้ว เขาฆ่าตัวประกันที่บริสุทธิ์ลงไป แสนดีฮีโร่นอกกฎหมายได้โผล่ตัวมา แล้วเห็นว่าเดวิดสังหารทั้งสองคนทิ้งลงอย่างอำมหิต แสนดีจึงลงไปพยายามห้ามเลือด และปิดบาดแผลของหญิงผู้แสนโชคร้ายคนนั้น เดวิดที่เห็นว่าแสนดีโผล่มาจึงพูดขึ้น
แกอีกแล้วเหรอ ไอเศษสวะแสนดี
แสนดีไม่สามารถช่วยหญิงคนนั้นไว้ได้ เพราะบาดแผลที่รุนแรงเกินไป
แกฆ่าเธอทำไมเดวิด นี่มันยังไม่มากพออีกเหรอ
อย่ามาพูดแบบนั้นใส่ฉันนะ ทั้งหมดมันก็เป็นเพราะแกนั่นแหละที่เกิดมา
เดวิดพยายามจะยิงเลเซอร์ใส่แสนดีอีกครั้ง เพื่อปิดปากของแสนดี เพราะเขารู้ความผิดพลาดของเดวิด แต่เขาก็ต้องหยุดมันเอาไว้ก่อน เพราะว่าเสียงรถตำรวจได้ใกล้เข้ามาเรื่อยๆ
ไม่ทันแน่ วันนี้แกรอดไปได้นะไอ้แสนดี ครั้งหน้าที่พบกัน ฉันจะจบชีวิตแกเอง ไอ้ฮีโร่นอกกฎหมาย
เดวิดที่เห็นท่าไม่ดี เพราะตำรวจใกล้เข้ามาถึง เดวิดจึงรีบบินหนีไปเพราะกลัวความผิด ตำรวจจึงเข้ามาพบกับแสนดีที่อยู่กับศพของทั้งสองคน
หยุด อย่าขยับ แกถูกจับแล้ว ฮีโร่นอกกฎหมาย ดาร์กไนท์
แสนดีจึงมองไปที่ตำรวจคนนั้น
นายเองเหรอ ผู้กองพัชชัย
แสนดีจึงถูกตำรวจจับข้อหาเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีฆาตกรรม แสนดีพยายามอธิบายทุกๆอย่างให้กับผู้กองพัชชัยที่เป็นเพื่อนของเขาตั้งแต่ในวัยเด็ก แต่ผู้กองก็ไม่สามารถช่วยอะไรแสนดีได้เลย
ขอโทษด้วยนะ แต่ครั้งนี้ฉันช่วยนายไม่ได้จริง ๆ นายอยู่ในพื้นที่เกิดเหตุ แล้วมีหลักฐานมัดตัว ถึงนายจะไม่ได้ทำจริง ๆ ฉันก็ปล่อยตัวนายไม่ได้ แถมนายยังเป็นฮีโร่นอกกฎหมายที่ทางการต้องการตัวมากที่สุด ฉันหมดหนทางจริง ๆ ขอโทษนะแสนดี แถมคดีนี้ท่านผู้บัญชาการจะลงมาดูแลเองโดยเฉพาะ ฉันถูกสั่งย้ายแล้ว เพราะพวกเขาสงสัยว่าฉันร่วมมือกับนาย
ผู้กองจึงต้องจำใจเดินออกจากห้องไป เพราะเขาไม่สามารถช่วยอะไรแสนดีได้อีกแล้ว และผู้บัญชาการเจสันก็เดินเข้ามาในห้อง
ในที่สุด แกก็ถูกจับจนได้นะ ถึงแกจะเป็นลูกชายของท่านประธานาธิบดี ฉันก็ปล่อยตัวแกออกไปไม่ได้หรอกนะ จนกว่าแกเล่าเรื่องให้ฉันฟังทั้งหมดตั้งแต่เริ่มต้น จงเล่าทุกเรื่องของมันมาซะ ฉันรู้แกไม่ได้เป็นคนทำหรอกไอ้หลานชาย ฉันกับพ่อของแกสนิทกันดี ฉันรู้ว่าใครที่มันเป็นคนที่กล้าทำเรื่องแบบนี้ บอกทุกเรื่องระหว่างแกกับมันมาให้ฉันฟังเดี๋ยวนี้ เรื่องของไอ้เดวิดฮีโร่ระยำอันดับหนึ่ง
แสนดีจึงไม่มีทางเลือกเล่าเรื่องของเหตุการณ์ความแค้นทั้งหมดของเขาและเดวิดให้แก่ผู้บัญชาการได้ฟังว่า
งั้นท่านก็จงตั้งใจฟังเรื่องทั้งหมดให้ดี ผมกำลังจะเริ่มเล่าแล้ว เรื่องมันเริ่มตั้งแต่ 16 ปีก่อน หลังจากที่เดวิดได้พลังหนอนต่างดาวของนายไปครอบครอง ส่วนผมนั้นก็ได้รับพลังที่สามารถต่อกรกับเดวิดได้